สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัส พันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี มีน ในเดือน เมษายนพ.ศ. 2567 นะครับผม นำบัตรไพ่เลยไพ่ที่จับได้ของชาวราศีมีนในครั้งนี้นะครับผม ในไพ่ The Star ดีมากนะครับผม The Star ดาวแห่งความหวัง ไพ่ใบนี้หมายถึงอดีตที่ผ่านมาก่อนที่จะถึงเดือนเมษายนไพ่ใบที่2เมษายนไพ่ใบที่3อนาคตที่ถัดจากเดือนเมษายน ความจริงอดีตที่ถัดจากเดือนอดีตที่ก่อนถึงเดือนเมษายนเนี่ย คือ5เดือนก่อน3เดือนก่อน4เดือนก่อนอะไรแล้วแต่มันคืออดีตเราเรียกง่ายๆว่าอดีตก็แล้วกันอดีตอาจจะไม่นานหรือว่ายังไงมันคืออดีต นะแต่ว่าไพ่ใบไม่ใช่สิ ผมจะบอกว่าที่ผมทำนายเนี่ยผมจะทำนายพื้นดวงรวมไปใน3ใบด้วยเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ขอทำนายเลยนะ จริงๆแล้วอดีตเนี่ย มันก็คือการทำนายผมจะพูดอย่างหนึ่งว่าการทำนาย3ใบเนี่ยมันสามารถทำนายแบบทั้งชีวิตก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจะทำนายให้ด้วยทั้งชีวิตนะทำนายทั้งชีวิตยังไงมันทำนายได้คร่าวๆแหละเพราะว่ามหภาค เขาเรียกว่าจุลภาคสามารถตอบปัญหาระดับ มหภาคได้อันนี้ เดี๋ยวผม ไพ่ The Star The Star คือ หญิงที่ ตัวเปล่าเล่าเปลือย กำลัง เขาเรียกว่าเทนเขาเรียกว่าดูดน้ำจาก บ่อน้ำไปเติมให้กับ ทุ่งนาที่แห้งแล้ง จึงบอกว่าผู้หญิงคนนี้ดีมากเพราะว่า เทพองค์นี้หรือผู้หญิงคนจริงเรียกว่าเทพแหละ คือเทพธิดาอิสตา หมายถึงเทพธิดาที่ยอมเอาตัวเองลงไปแลก กับ หรือคือเอาตัวเองไปลงนรกอ่ะเพื่อที่จะช่วยสามีขึ้นมาเนี่ยแหละจึงบอกว่าเป็นเทพธิดาผู้เสียสละให้กับมวลมนุษยชาติ และไพ่ใบนี้ยังเป็นตัวแทนของราศีกุมได้ด้วย แต่เราทำนายราศีมีนแต่ทำไมไพ่มันออกราศีกุมเราก็แปลกนะจึงบอกว่ามันเป็นไพ่อย่าไปคิดเลยว่าไพ่ใบนี้ประจำราศีอะไรประจำราศีอะไร จึงบอกว่าไพ่ใบนี้คือถ้าเราบอกคอนเซ็ปต์ของไพ่เนี่ยคือมันหมายถึง ตัวราศีหรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันแค่บอกว่าความหมายก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงผู้เสียสละ ยิ้มได้ให้กับทุกคน ใจดีมีเมตตาบริสุทธิ์เราพูดง่ายๆแบบนี้ แต่อารมณ์นี่คนละเรื่องเลยนะไม่รู้ว่าอารมณ์เขาจะเป็นยังไงคนที่บริสุทธิ์ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่แบบว่าโอ๊ยอารมณ์แบบว่าดีแบบ happy ใจเย็นนิ่งสงบ บางทีอารมณ์ร้ายก็มีเหมือนกันบางทีเอาขวดฟาดอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันถ้าเกิดสามีไป <laughs> อะไรอย่างนี้ก็มีได้ราศีมีนนะแต่ถามว่าขึ้นอยู่กับอะไรนี่อีกอย่างหนึ่งสมมติสามีเนี่ย อาจจะ ไปมีอะไรกุ๊กกิ๊กก็อาจจะเอาฟาดเพราะความหึงหวงเพราะความรักที่รักมากรักมากก็ทุกข์มากอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยจึงบอกว่าเทพองค์นี้เนี่ยเป็นเทพที่บริสุทธิ์ที่สุดในบรรดาไพ่ยิปซีทั้งหมด บริสุทธิ์หมายถึงอะไรบริสุทธิ์ไม่ใช่หมายถึงไม่เคยอะไรอย่างนั้นนะคือเขาอะ ใจบริสุทธิ์เขาคิดจะช่วยเพื่อนมนุษย์ช่วยโลกมนุษย์ช่วยทุกคน เห็นไหมว่าความจริงมันต้องวาดว่าเปลือยแบบนี้ก็เพราะว่า เขาอะมันเป็นการแสดงถึงว่าเปิดเผยทั้งหมดบริสุทธิ์แบบเปิดเผยทั้งหมด ใครไม่เข้าใจศิลปะแบบนี้ก็อันนี้ไม่รู้นะจึงบอกว่า เนี่ยเห็นไหมว่าดวงดาวคือดาวส่องนำทางเขาเป็นคนที่สามารถส่องนำทางให้กับผู้อื่นได้ราศีมีนจึงบอกว่าราศีมีนเนี่ย เป็นราศีที่เป็นโค้ชเป็นครูเป็นคนที่ชี้นำทางให้กับผู้อื่นได้ นั่นเองใครที่อยู่ใกล้ราศีมีน จะมีความสุข จะรู้สึกเป็นสุขรู้สึกแบบว่าอะไรยังไงที่ดีแต่ราศีมีนข้อเสีย เอาเปรียบง่าย ถ้ามีคนจะหลอกราศีมีนไปอะไรยังไง มันก็หลอกง่ายเหมือนกันมันก็ง่ายมากเพราะอารมณ์มันไม่แน่นอนน่ะเอาช่วงที่อารมณ์น้อยสุดๆแล้วเข้าไปหาแล้วก็หลอกไปอะไรยังไงมันก็ง่ายเหมือนกัน ผมจะบอกว่าราศีมีนน่ารักเสมอนะเวลาที่คุยกับใครเวลาที่เอ็นดู หมาแมวสักตัวเวลาที่รักใครเวลาที่จะกระหนุงกระหนิงกับใครเวลาที่จะอะไรยังไงน่ารักเสมอ เนี่ยแหละผมจะบอกว่าลิซ่าแบ็คพิงค์ความจริงอย่าไปพูดแบ็คพิงค์จึงบอกว่าลิซ่าเนี่ยก็เกิดราศีมีนผมเคยพูดหลายคลิปแล้ว แต่ถามว่าถ้าเกิดผมไม่ต้องพูดว่าอะไรมากมายนะจึงบอกว่าถ้าคุณต้องการคิดว่าราศีมีนลักษณะ หรือว่าหน้าตาน่ารักแค่ไหนหรือว่าลักษณะเป็นอย่างไรคุณก็นึกถึงลิซ่าว่าลิซ่าเนี่ยราศีมีนค่อนข้างที่จะแท้เลยคำว่าราศีมีนแท้คืออะไร ก็คือเกิดในเวลาวันเดียวหรือว่าเกิดในเวลาที่ ครอบคลุมราศีมีนอย่างเช่นบางคนมันเกิดกึ่งกึ่งราศีกุมบางคนกึ่งกึ่งราศีเมษตรงนั้นก็อาจจะมีลักษณะของสองราศี กึ่งกันด้วยแต่ส่วนมากจะหาแท้ยากแต่นี่ก็คือแท้จริงๆแต่อาจจะมีกึ่งบ้างอันนี้ กึ่งมากกึ่งน้อยผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันยังมีลัคนาลัคเนออะไรลักอะไรตรงนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะแต่ว่าตรงเนี้ยผมเคยไปสำรวจแล้วก็ราศีมีนนะ จริงๆแล้วราศีมีนก็เป็นคนที่แบบนี้ลักษณะนี้เลยก็คือ ใจดีมีเมตตารู้จักพูดรู้จักจ้อแจ๊ะ ตรงเนี้ยแหละทำให้ราศีมีนส่วนใหญ่แล้วอาชีพที่เหมาะคืออะไร บุรุษนางพยาบาล หรือบางทีก็เป็นคนที่พูดแล้วทำให้คนอื่นรู้สึกดีมีความสุขพวกโค้ชพวก เรียกว่าอะไรอ่ะพวกคนที่ความจริงเป็นเด็กดั้งดริงก็ได้พวกอะไรก็ตามที่แบบเป็นที่ปรึกษาเป็นพวกอะไรพวกนี้ที่ทำให้ เหมือนกับคนมาใช้อะไรบริการแล้วจะมีความสุขแต่ว่า อย่างนึงคืออาชีพบริการทั้งหมดหมอดู พวกคนที่เกี่ยวข้องกับอาชีพอะไรก็ตามที่แบบเป็นแสงสว่าง พวกนี้ก็เหมาะแสงสว่างเห็นไหมดวงดาวส่องนำทางแสงสว่างพวกนี้ก็คือเป็นดาราเป็นเห็นไหมเดอะสตาร์ซุปตาหรือบางทีก็เป็นพวกยูทูบเบอร์เน็ตไอดอลดาราศิลปินนักร้องดูอย่างลิซ่าก็เป็นเนี่ยลิซ่าคือตรงตามราศีมีนเป๊ะๆเลยก็คือเป็นอะไรล่ะ ราศีมีนจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาราหูเข้า ราศีมีนตอนนี้ผมยังไม่ได้คำนวณว่าออกไปหรือยังราหูมันเข้าราศีมีน จึงบอกว่าบางทีนะ ถ้าราศีมีนมันจะเจอปัญหาหน่อยหนึ่งสำหรับราศีมีนแต่ถ้าเกิด ใครทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ดาราศิลปินหรือเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่า มอมเมาหรือบางทีมอมเมาในที่นี้แปลได้หลายอย่างมากหรือบางทีทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับขายของออนไลน์ก็ได้อะไรพวกนี้มันจะรุ่งมันจะปังหรือทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันแบบ แสงสีเสียง สายไฟอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ที่ว่ามัน เกี่ยวข้องกับพวกนี้พวกแสงสว่างแต่มอมเมาในที่นี้ราหูมันได้หลายอย่างนะแต่ว่ามันก็จะปังในเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าราหูเข้าหรือสิ่งไม่ดีเข้าเนี่ยอย่าไปทายอย่างเดียวว่าดาวราศีมีนจะไม่ดีมันมีดีด้วยนะครับผมส่วนผมจะว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นไม่นานนี้ ผมก็บอกไปแล้วว่าราหูเข้าแต่ไม่รู้ออกหรือยัง แต่มันเข้า เพิ่ <coughs> งเข้าประมาณต้นปีหรือว่าปลายปีเนี่ยผมจำได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้เนี่ย มันบ่งบอกว่าความหวัง ที่ผ่านมา ใครทำอะไรเกี่ยวกับดาราศิลปินหรือเกี่ยวข้องกับแสงสว่างเป็นที่ปรึกษาให้ผู้คนเป็นผู้นำทางให้กับผู้คน ปัง และมันหมายถึงไพ่ใบนี้คือแฟนใหม่ อะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ดีใหม่ๆมันเริ่มเข้ามาบางคนจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะไพ่ใบนี้คือ work เลย ความรักใหม่ก็ได้ ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สองคือ King of Wands King of Wands นี่หมายถึงกษัตริย์ถือไม้มันคือกษัตริย์ถือไม้เท้า กษัตริย์ถือไม้เท้าคือจะมีผู้ชายแบบนี้เข้ามาหาราศีมีนหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่มันจะมีผู้ชายแบบนี้เข้ามาในชีวิตราศีมีนแต่จะเป็นผู้ชายเป็นคนรักผู้ชายคนนี้เป็นคนรวย รวยแน่เพราะเป็นนายทุนเป็นนายทุนเป็นผู้จัด เป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นนายทุนก็ได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีตังค์อะเรียกเป็นคนเก่าตังค์อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีอูจี้อะไรพวกเนี้ยพวกคนที่มีสตุ้งสตังค์ แต่ไม่ใช่คนมีสตุ้งสตังค์ธรรมดาเป็นคนมีสตุ้งสตังค์ที่มีอิทธิพลมากๆผมใช้คำนี้ เข้ามาหาราศีมีน บางทีนะจะบอกว่าถ้าเกิด คนระดับนี้มาจะมีอิทธิพลที่เปลี่ยนชีวิตของราศีมีนไปเลย บางคนเนี่ยแต่ว่าราศีมีนบางคนอยากเจอผู้ชายรวยๆนี่ผมขออนุญาตพูดอยากเจอผู้ชายรวยๆเข้ามาเปลี่ยนชีวิตจะเจอผู้ชายแต่จะได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าแค่เข้ามาเฉยๆหรือจะมีผู้ชายคนนี้เข้ามาเป็นหุ้นส่วนธุรกิจเข้ามาคนนี้มาจ้างงานอะไรมันได้หลายเรื่องแล้วแต่จึงบอกว่าแล้วแต่ว่าคุณจะมัดใจเขาอยู่หรือเปล่าหรือจะคุยดีลงานถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรชู้สาวก็ดีลงานคุยเรื่องงานคุยเรื่องอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล เนี่ยแหละจึงว่าจะมีผู้ชายแบบนี้เข้ามา พอจริงไพ่ยังไม่มีเพศมันจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ได้ หรือตัวคุณคิดจะบุกเบิกเอง เพราะไพ่ใบนี้คือนักลงทุน บางทีตัวราศีมีนที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะ จะเป็นแบบนี้เองก็เลยก็ได้เป็นนักบุกเบิก ว่าฉันต้องการตั้งบริษัทของตัวเองทั้งนั้นที่แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยคิดจะสร้างอะไรเป็นของตัวเองขึ้นมาเลยไม่คิดจะสร้างบริษัทตัวเองขึ้นมา ไม่คิดจะลงทุนคิดจะทำอะไรคิดจะเริ่มลงทุน ซื้ออะไรสักอย่างขึ้นมาหรือคิดจะกว้านซื้อกิจการกิจการกิจการหรือคิดจะทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาหรือมีอะไรเป็นปึกแผ่นมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปไพ่ใบสุดท้ายถัดจากเดือน เมษายนเนี่ยเริ่มเป็นเศรษฐีแล้วไพ่ใบนี้คือไพ่เศรษฐีนี ส่งผลต่อผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ทำไมผมถึงไม่ทำนาย ว่าผู้ชายดีเท่าไหร่เพราะไพ่ ผมจะใช้คำนี้นะ ยุค9เป็นยุคของผู้หญิง ส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นลิซ่าเป็นดาราคนอื่นเป็นอะไรยังไงนะ คุณสังเกตป่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ผู้หญิงมีอิทธิพลมากกว่าผู้ชายเยอะในช่วงยุค9แม้ว่าผู้ชายจะยังครองอำนาจอยู่แต่ผู้หญิงจะเริ่มเด่นดังขึ้นเรื่อยๆคุณสังเกตว่าผู้หญิงมี power มีอะไรเป็นของตัวเองมากขึ้นหรือผู้หญิงรวยกว่าผู้ชาย ภายในระยะเวลาสมมติว่าผู้ชายสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลามาเป็นระยะเวลา100 ปีแต่ความมั่งคั่งยังเป็นของผู้ชายอยู่ แต่ผู้หญิงนี่คือ ใช้เวลาไม่นานความมั่งคั่งมาโอนถ่ายมาหาผู้หญิงค่อนข้างเยอะมากบางคนสร้างเป็นร้อยล้านพันล้าน ก็ตัวผู้หญิงคนเดียวซึ่งใช้เวลาไม่เท่าไหร่ เขาจริงไม่อยากพูดถึงอะไรเท่าไหร่นะแต่ก็ยกตัวอย่าง อย่างผมพูดไปเมื่อกี้ลิอะไรอ่ะก็อย่างเช่นที่ผมพูดเนี่ยความที่ รายได้มีเท่าไหร่ เนี่ยจึงบอกว่า มีศิลปินเนี่ยที่มี power ขนาดเนี่ย หาได้เป็นแค่คน ใช้คำนี้ว่า คนไทยแต่ก่อนแทบไม่มีใครมองเลยนะ ที่ระดับเคป๊อปหรือศิลปินในระดับนี้แต่นี่คือมีคนจับจ้องมาเป็นคนเก่งขนาดนี้และเป็นผู้หญิง เนี่ยถึงบอกว่า power ระดับเนี่ย ใช้คำนี้ก็แล้วกันจึงบอกว่าราศีมีนและไพ่ใบนี้ถึงได้ผู้หญิง จึงบอกว่าผู้หญิงต่อไปจะมีศักยภาพมากอันนี้ไม่เกี่ยวกับราศีนะศักยภาพมากในอนาคตและอย่างหนึ่งคือราศีมีนที่เป็นผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วจะมีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสมี power ที่สูงขึ้นมากหลายเท่า อีกอย่างหนึ่งคือแต่ผมจะบอกว่าไม่ว่าจะราศีมีนยังไงแต่นี่เน้นถึงผู้หญิงจึงบอกว่า ดวงดีแต่มักจะโสด ดวงดีเรื่องความรักไม่อาจจะไม่ดวงดีนะคือดวงดีเรื่องการเงินการงานแต่ความรักมักไม่ส่งเสริมถ้ามีแฟนก็ ผมไม่รู้นะแต่ว่าอาจจะใช้อำนาจในการควบคุมแฟน ถ้ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนก็คืออาจจะหึงอาจจะอะไรจะมีเรื่องปัญหาอะไรจุกจิกถ้าสมมติจะมีแฟนจริงๆหรือจะแต่งงานแต่ว่าไพ่นี้คือแม้ต่อให้ไม่มีแฟนหรืออยู่คนเดียวก็มีความสุข ก็มีความสุขกับทรัพย์สมบัติเลยยังไงก็ไม่ได้เดือดร้อนก็ฉันไม่แคร์ แต่ถ้าเป็นผู้ชายไพ่นี้คืออะไร นี่ถ้าผู้ชายราศีมีนแต่ยังไงนะผมจะบอกว่าผู้หญิงราศีมีน คุณมีผู้ชายคอยช่วยเหลือ support เรื่องเงิน อยู่ดีหรือจะมีคนอื่นคอยเอาเงินมา support คุณแต่ยังไงคุณก็ดิ้นรนด้วยลำแข้งตัวเองคุณไม่ต้องพึ่งพาใคร เนี่ยแหละคือถัดจากเดือนเมษายนไปแต่ความจริงคุณก็มีแบบนี้อยู่หลายๆคนอยู่แล้วสำหรับราศีมีนนะครับผมแต่จริงๆแล้วจะบอกว่า ส่วนใหญ่ผู้ชายเนี่ยราศีมีนหรือว่าจะเป็นแต่ผู้หญิงขอแยกนะเพราะว่าถัดจากยุค9ไปแล้วมันจะเปลี่ยนแล้ว ก็คือยุค9ขึ้นไปจริงๆแล้วผู้หญิงราศีมีนเนี่ย มีอิทธิพลเหนือกว่าผู้ชายแต่ผู้ชายราศีมีนผมจะบอกไว้ก่อน คุณเป็นเหมือนนกตัวนี้ หมายถึงอะไรก็หมายถึงว่ามีนารีคอยอุปถัมภ์ พอเข้าใจไหมผู้ชายราศีมีนมีนารีคอยอุปถัมภ์คือไม่ลำบากหรอกแต่จริงๆแล้ว เป็นดวงนารีอุปถัมภ์คือผู้หญิงอยู่เหนือกว่าแต่อันนี้พอถ้าตอนนี้พอเดี๋ยวจะโกรธผมอีก ใครที่งานดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่งานดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมก็ทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ตรงลิงก์ไม่ใช่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมก็ทักมาได้แล้วก็มีลิงก์ไลน์ดีมีไลน์ดีกับมีลิงก์ก็เป็น Line OA นะครับผมไลน์เป็นช่องทางสำรองไลน์ธารัช256เป็นช่องทางหลักนะครับผม ก็เวลาดูผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปนะครับผมลิงก์เนี่ยจะบอกว่าเวลาทักเข้ามาเนี่ยเป็นช่องทางสำรองอย่างที่ผมพูดไปแล้วไลน์ธารัช256เป็นช่องทางหลักเป็นเพื่อนกันนะครับผมไลน์ธารัชไลน์ OA เนี่ยที่เป็นลิงก์เนี่ย มันรับได้ไม่จำกัดผมเลยก็สามารถรับได้ไม่จำกัดแต่ว่าไลน์ tharush256 ที่เป็นเพื่อนที่มันรับได้จำกัดก็บอกความแตกต่างกัน แต่ว่าเวลาดูผมดูให้คุณสดๆผ่านทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปดูสดๆเลยผ่านทางโทรไลน์เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่จริงใจกับปัญหาของคุณไปเลยเต็มที่นะครับผม ก็เวลาดูเนี่ย ก็ผมมีใบประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ก็ เกี่ยวด้านศาสตร์ลายมือกับศาสตร์ไพ่ยิปซียังมีศาสตร์โงเ่เฮงอีกก็ เต็มที่คุณแล้วก็ การจบมาเนี่ยก็คือ ผมจบมา นี่ก็รู้สึกว่าเกิน15ปีแล้วความจริงเกินกว่านั้นอีกนะจะบอกว่า มีศาสตร์หนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับศาสตร์ NLP หรือศาสตร์ Neuro Linguistic Programming เกี่ยวกับการศาสตร์การโค้ดหรือศาสตร์โปรแกรมจิตก็คือ จากมูลนิธิเซนกระเบียนนะครับผมก็ เป็นหมอดูเป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายเมืองนอกนี่เขาโค้ชกันแพงมากนะครับผมแต่ของผมก็โค้ชราคายุติธรรมนะครับผมก็เต็มที่ มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานถ้าใคร หากต้องการมาที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่ได้ถ้าใครต้องการมาพบผมเป็นตัวเป็นๆดูกันยาวๆตัวเป็นๆเลยที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาที่สำนักงานได้นะครับผมขอรายละเอียดมาได้นะครับผม ก็สำนักงานมีลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบ VIP แบบธรรมดาลายมือพี่ซีจะกลับไป1 ชั่วโมงครึ่งแบบเห็นตัวกันเป็นๆเลยนะครับผม ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดถูกใจกดแชร์เพื่อไม่พลาด กดถูกใจกดแชร์ นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปตอนนี้สวัสดีครับ